ครับกะเพราตับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวช่างเปิ้ลนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับผัดกระเพราพริกแห้งตับไส้อ่อนนะครับ เดี๋ยวไปตามรับชมกันเลยครับเผ็ดๆวันนี้ ใส่พริกที่เราโขลกไว้เผ็ดๆเราจะผัดพริกแห้งให้หอมนะครับให้เหลืองแล้วค่อยใส่ ตับลงไป ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับเดี๋ยวพริกมันจะไหม้มันจะขม พริกเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ตอนนี้พริกเริ่มเหลืองแล้ว ใส่ตับลงไปเลย นี่ไปผัดลงไปผัดกับพริกเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เร่งไฟหน่อยสักร้อยแปดสิบ ใส่ชูรสลงไป
ฮัลโหลพี่แก้วสวัสดีค่ะ
รสดี
ไม่อยู่บ้านโน่นเนี่ย
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ
แล้วพี่ขอบคุณมาก
ผัดไปเลยครับ เราจะเอาตับสุกนะครับวันนี้ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงครับ น่ากินน่ากิน ใส่น้ำตาลลงไปสักหนึ่งช้อนครับตัดหวานหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ไส้อ่อน ใส่ลงไป ใส่กะเพราลงไป เสร็จแล้วครับกะเพราตับ กะเพราตับปนเครื่องใน ครับกะเพราตับ